เขาบอกป้าเดือน นี่เขาขึ้นแบบนี้อยู่นี่ป้าเดือน เขาขึ้นจั่งซี้ให้ป้าเดือน อันป้าเดือนมันบ่เข้าใจคำว่าอันคอลเลกชันมันคืออิหยังอันนี้ป้าเดือนว่าสิเอาไปถามหลายคนอยู่ ดีแล้วหมอลำอันมาขอบคุณหลายๆเด้อ ช่องครูยูป้าเดือนก็ไปเบิ่งช่องครูยูล่ะป้าเดือนมาเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้ ช่องครูยูแหน่ช่องหลายช่องป้าเดือนไปเบิ่งช่องอาจารย์เสกสรรก็ไปเบิ่งช่องครูยูก็ไปเบิ่งป้าเดือนไปเบิ่งป้าเดือนบ่เข้าใจคำว่าคอลเลกชันมันคืออิหยังอันนี้ป้าเดือนเลยเอารูปเจ้าของใส่ไว้นี่เอารูปของใส่ไว้นี่ยอดคลิกผลิตภัณฑ์สินค้าเชื่อม อันนี้ก็เห็นฮอยคลิกเบิ่งหน่อยๆนึงนี่ของป้าเดือนหัวแต่เฮ็ดป้าเดือนไปเบิ่งยอดไปเบิ่งอันช่องครูยูกับช่องผู้ใดบุหลายคนอยู่ป้าเดือนก็ไปเบิ่งซั่นป้าเดือนก็เลยเอามาเฮ็ดนำนี่ล่ะป้าเดือนก็เลยเอามาเฮ็ดนำอยู่นี่ล่ะเพิ่นบอกกันว่าอยู่อั่นเอาสินค้าอั่นใส่ไปอั่นตรงกับอันเฮาอั่นนั่นล่ะเพิ่นก็บอกอยู่บอกปานใดก็ยังบ่ทันเข้าใจอยู่ดอกอ๋ออ๋อบ่ค่อยทำติสั่งอิหยังนะสั่งกระเป๋าสินค้าและเพิ่มรูปภาพสินค้าอันครับโอ้ป้าเดือนล่ะไปเอารูปเจ้าของลงไหมป้าเดือนบ่รู้จัก <laughs> ป้าเดือนเอารูปเจ้าของลงมั้ง <laughs> ป้าเดือนบ่รู้ <laughs> อ๋อคันสินค้าบ่ตรงกับอันคลิปสิถอนออกติอ๋อป้าเดือนส่วนเพิ่มร้านค้าอันนั้นต้องสมัครแต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกโอ้บ่เสียค่าใช้จ่ายดอกป้าเดือนบ่ได้ไปสมัครร้านค้าที่เชื่อมต่อไว้ป้าเดือนบ่ได้ไปนั่นน่ะตั้งค่าอยู่ในนี่ดำเนินต่อเชื่อมต่อสินค้าป้าเดือนก็บ่ได้เฮ็ดล่ะป้าเดือนเฮ็ดตั้งแต่อันนี้ซื่อๆไว้เฮ็ดตามเขาบอกนี่ล่ะป้าเดือนก็เลยไปเอารูปเจ้าของลงนี่ยังบ่ทันได้จักบาทจักเบี้ยอยู่นี่ว่าแต่เริ่มเฮ็ดบางวันที่เท่าใดนี่นี่ล่ะโบนัสตามยอดสำหรับแอฟฟิลิเอต ป้าเดือนได้เฮ็ดลองเบิ่ง เขาให้อันใดมาก็เฮ็ดไปตามกระเยิ่มมาซื่อนี่ล่ะ เสียค่าใช้จ่ายอีก โอ้ ป้าเดือนเอาบ่เสียค่าใช้จ่ายหรอก เสียค่าใช้จ่ายป้าเดือนก็บ่เอาดอก บ่มีเงินจ่ายเขา นี่ล่ะป้าเดือนก็เฮ็ดตามเขาบอกนั่นน่ะ คันเอาแมวลง เอาแมวจั่งซี้ ป้าเดือนก็ไปเอาอาหารแมว เอาอาหารแมวไปติดแท็กอาหารแมว เพราะว่าป้าเดือนเฮ็ดคลิปแมวหลายคลิปอยู่ ก็เอาอาหารแมวลง ป้าเดือนเฮ็ดรีวิวอันนั้นอันนี้ลงอยู่ในคลิปป้าเดือนมีหลายอย่างอยู่ ป้าเดือน แต่ก่อนป้าเดือนก็รีวิวอันนั้น รีวิวอันนี้ เบิ่งขนมข้าวต้ม ป้าเดือนก็รีวิวไป แต่ก่อนคลิปป้าเดือนหลาย เดือนก็เอานั่นเคลียร์ บ่สนาแต่สิเคลียร์เลย คลิปหลายโพด จั่งสิขายได้ อ๋อ จั่งค่อยสิขายได้แม่นบ่ ผมได้ค่าคอม 2 บาท คนซื้อน้อยมาก อ๋อ ติ ค่าคอมไปเบิ่งอยู่หม่องใดล่ะ ค่าคอม ป้าเดือนคือบ่เห็น ค่าคอมไปเบิ่งอยู่หม่องใดเนาะนี่เนาะ ป้าเดือนยังบ่ทันเข้า